ปลาค่อ ปลาช่อนนั่น นั่นแหละ นี่ก็ปลาค่อมับเข้าให้ พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาหาต่อยไข่มดแดง ไปแกงกับปลาช่อน อันนี้กำลังจัดอุปกรณ์ ไปนำจันโหดแล้ววันนี้ มัดตะกร้าใส่ก่อน บ่เห็นคักปานใด แต่ฮังใหญ่อยู่ แย่แล้วครับ ทางนี้ก็แย่แล้ว แย่แล้วครับ มันบ่เห็นคักปานใด มันฮกพี่น้อง ลงมาแล้วพี่น้อง ลงมาแล้ว ตะกร้าลงมาแล้ว ไปเบิ่ง ไปเบิ่งว่าสิได้หลายหรือบ่พี่น้อง ทุบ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 
มีด
โอ้ย บ่มี มีแต่ฮังๆ พี่น้องเอ้ย ไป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  เบิ่งฮังน้อยๆ มันสิไข่อยู่บ่พี่น้อง นี่ฮังน้อยๆ ฮังน้อยๆ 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 สองฮัง ไปแล้ว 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 มีแต่แม่มัน บ่มีไข่มันเลย น่าสิได้อยู่ ได้เฮ้ย ได้ น่าสิใช้มือตัว
โอ้ย ไข่เป็นไข่เหรอเนี่ย
หล่นมาแล้วพี่น้อง โอ้ย ไข่เป็นไข่ นกมาขี้ใส่หน้าจอเขาอีก โอ้ย อันนี้หล่นมาแล้ว ชึบ พุ้นมีฮังสูงๆ อยู่ฮังหนึ่ง นี่ฮะ โอ้ อันนี้มีสองฮังเนาะ ฮัง โอ้ สองฮังอันนี้ ຮັງໃຫຍ່ຢູ່. ໂອ້ ວ້າວ ໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ແກງຢູ່. ຄອນເທັນທໍລະມານອັນນີ້ <laughs> ມັນເປັນຄອນເທັນທໍລະມານ. ມັນຢູ່ສູງພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍຕ້ອງຂຶ້ນໄປ ຂຶ້ນໄປບັກເອົາ ຫານເອົາ. ພຸ້ນ ມັນຢູ່ສູງພຸ້ນ. ນີ້ ຮັງບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ໄຂ່ແຕກແລ້ວ. ເຮີ້ຍ ຮະ?
ຕາມມາພີ່ນ້ອງ.
ຈັ່ງວ່າສ້າງຄອນເທັນທັດ.
ຕັ້ງນີ້ກັນ. ຕັ້ງນີ້.
ພີ່ນ້ອງ ຄອນເທັນທໍລະມານມາແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ເນາະ ເດນີ້.
ມາ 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 ພີ່ນ້ອງມາ. ບ້ານຜົມຮຽກວ່າໝາກກິ້ວ ກິ້ວ ກິ້ວ. ເອີ ໝາກແກວງບໍ? ບ້ານຜົມເອີ້ນວ່າກິ້ວເດີ. ໄດ້ປະມານໂລໜຶ່ງນີ້ແຫຼະຄັບ ໂລໜຶ່ງກໍ 500 ບາດແລ້ວ ຖ້າຢູ່ໄທ. ຢູ່ບ້ານເຮົາໂລເທົ່າໃດຕອນນີ້? ໂລລະແສນ ປາດ ໂລລະແສນ ຕອນນີ້ເປັນເງິນລາວກໍປະມານ 100 ກວ່າບາດ. ໂອເຄ ຊຸບ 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 ເອົາກິ້ວມັນບໍ່ ຫຼືມີກິ້ວ? ແກງໃສ່ປາຄໍ່ແມ່ນໄໝ? ແມ່ນ. ວ່າຈະຕົ້ມແຈ່ວແລ້ວແຕ່ກ່ອນເນາະ ແກງ ແກງ.
ແກງໃສ່ປາຄໍ່ ແກງແລ້ວ ຖ້າຢູ່ກິນຢາກກິນແລ້ວ.
<laughs> มะพร้าวสิเด้อ
บ่เฮินนะ
เป็นเลยติ
อ่ะมีเห็นมะพร้าวมีว่านะมีเห็นมะพร้าว
เต็งไปเฮิรนเต็งเพิ่นสะเพชรเต็งยังมีเห็นเฮิรนไม้สะเพชรแล้วอยู่เสื้อเฮิรนไม้สะเพชรแต่ว่ามีเห็น
เห็น เห็นเนี่ยมันขึ้นว่านี่เห็นสองโต๊ะขึ้นว่านี่ทางเฮาผีประชาหันตัวนึงแล้วก็อยู่อันนี้
เราจะแกว่งแกว่งแกว่งเอา แม่มันออก เราจะเอาแค่ไข่มัน แต่มันกินไก่ป่าผมตัวนึง
ยิ่งแล้วมันแล้วก็เจ้าย่อยเขาผีประชาไปบางชาติเขาเยอะแต่ก็ย่าม
ไก่แม่
น้ำไม่พุ่นแต่หน้าเต่า หน้าพระหน้าตะกองหน้าตะดมตาเผยบ้านเล่านั่นเลย จะพ้นหมดนี่
เดี๋ยวตักใส่ถ้วย บึ๊บใส่ถ้วย
ด้านมีนักร่นนะ โอ้ย เขา
ไหนสามี อันนี้ไข่มัน อันนี้ก็ อย่างแม่เป้งมัน ขัวแล้วกินแก้มเราอันนี้แซ่บ ทำนี่พี่น้องเราก็สิไปใส่แกงปลาข้อปลาซ่อนนั่นแหละ เมื่อค่อย
โอ้ยมันหิวแล้วเนาะ
พอแล้ว ใส่หมอพี่น้อง หมอเขากับพี่ละ อยู่ให้อยู่หน้า
บ่ไรอยู่ให้อยู่นะ
นี่ก็ปลาคอมับเขาให้ แกงใส่ปลาคอ ทีเดียวก็จะโคเลโคเลโคเลก็จะกินแล้ว รอบวงพุ่นนะเถียงหน่อยครับกับพูนเถียงหน่อยกันเลยกินข้าวอยู่หาอยู่ปลา
พ่อไม่เป้งมาเถอะนุ
แล้วก็จะโคเลโคเลมันก็จะสุกง่ายๆ แล้วก็จะกินเลย แกงปลาคอ ใส่ไข่มดส้ม หรือว่าไข่มดแดงนั่นแหละ
มดแดงบ้านเฮา